สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/1ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ชั่วโมงเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูเมทินีค่ะ ในชั่วโมงนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการลบในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการลบจำนวนนับ2จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 9 ในหนังสือเรียนแบบฝึกหัดที่ 53 ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูเมย์ก็มีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนเล่น ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงโอ้เย่ปริศนาอะไรเอ่ย ตอนข้อไหนกันแน่
มีไข่ไก่ทั้งหมด 9 ฟอง นำไปทำไข่เจียว 1 2 3 เหลือไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟอง โจทย์มีอยู่ว่ามีไข่ไก่ 9 ฟอง ใช้ทำไข่เจียวไป 3 ฟอง เหลือไข่กี่ฟอง นักเรียนลองตอบคุณครูเมย์สิคะว่า ไข่ไก่ที่เหลือจากการนำไปทำไข่เจียว จะเหลือทั้งหมดกี่ฟอง กอไก่ 9 ลบ 3 เท่ากับ 5 ขอไข่ 9 ลบ 3 เท่ากับ 6 คอควาย 9 ลบ 3 เท่ากับ 7 ข้อไหนกันแน่ เก่งมากค่ะนักเรียน คำตอบในข้อนี้ก็คือ 9 ลบ 3 เท่ากับ 6 นั่นเอง ต่อไปเรามาฝึกการวิเคราะห์ส่วนต่างๆของโจทย์ปัญหากันในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 53 ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมา เปิดไปที่หน้า 53 ค่ะ คำสั่งมีอยู่ว่า ขีดเส้นใต้ข้อความส่วนที่โจทย์กำหนดให้ด้วยสีฟ้า และส่วนที่โจทย์ถามด้วยสีดำ แล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ แบบฝึกหัดหน้าที่ 53 มีด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อ เราจะทำต่อจากชั่วโมงที่ผ่านมา ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาดูโจทย์ข้อที่ 7 พร้อมกันค่ะ นักเรียนมาดูโจทย์ข้อที่ 7 ในหนังสือเรียนแบบฝึกหัดหน้าที่ 53 โจทย์มีอยู่ว่า แม่ต้องการไข่ทำอาหาร 5 ฟอง มีอยู่แล้ว 1 ฟอง แม่ต้องซื้อไข่เพิ่มอีกกี่ฟอง จึงจะครบจำนวนที่ต้องการ นักเรียนหยิบสีนะคะ ดินสอสีสีฟ้าขึ้นมา หยิบไม้บรรทัดขึ้นมานะคะ เรามาวิเคราะห์กันดูสิคะว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไร ในข้อ 7 นี้สิ่งที่โจทย์ให้ก็คือ แม่ต้องการไข่ทำอาหาร 5 ฟอง มีอยู่แล้ว 1 ฟอง นักเรียนขีดเส้นใต้เลยนะคะ ด้วยดินสอสีสีฟ้า จากนั้นนักเรียนหยิบดินสอสีสีดำขึ้นมา เพื่อขีดสิ่งที่โจทย์ถาม ในข้อที่ 7 โจทย์ถามว่า แม่ต้องซื้อไข่เพิ่มอีกกี่ฟอง จึงจะครบจำนวนที่ต้องการ นักเรียนขีดด้วยดินสอสีสีดำนะคะ เมื่อนักเรียนวิเคราะห์โจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์กัน ในข้อที่ 7 นี้ประโยคสัญลักษณ์คือ 5 ลบ 1 เท่ากับเท่าไรนะคะ ดังนั้นเมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้ว เราจะลงมือทำหาคำตอบ 5 ลบออก 1 เหลือ 4 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะตอบว่า แม่ต้องซื้อไข่เพิ่มอีก 4 ฟอง เมื่อเราได้คำตอบแล้ว อย่าลืมตรวจความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ ในที่นี้นะคะ แม่ต้องซื้อไข่เพิ่มอีก 4 ฟอง เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่า 4 น้อยกว่า 5 นั่นเอง นักเรียนมาดูข้อที่ 8 นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า ต้นได้ดาวจากครู 7 ดวง ตองได้ดาวจากครู 5 ดวง ต้นได้ดาวมากกว่าตองกี่ดวง โจทย์ข้อที่ 8 นี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ ต้นได้ดาวจากครู 7 ดวง ตองได้ดาวจากครู 5 ดวง นักเรียนหยิบสีฟ้าขึ้นมาขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยในสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ด้วยดินสอสีสีฟ้านะคะ และในข้อนี้โจทย์ถามคือ ต้นได้ดาวมากกว่าตองกี่ดวง นักเรียนขีดเส้นใต้ด้วยสีดำ จากนั้นนะคะนักเรียนมาวิเคราะห์กันนะคะ ว่าเราจะนำ7ไปทำอะไรกับ 5 ถึงจะได้คำตอบเอ่ย ในที่นี้เราอยากรู้ว่าดาว ต้นได้ดาวมากกว่าตองกี่ดวง จึงนำ7ไปลบกับ 5 นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังต่อไปนี้7ลบ5เท่ากับเท่าไร จากนั้นนะคะเราก็จะหาคำตอบว่า 7 เอาออกไป 5 เหลือ 2 นั่นเอง ข้อ 8 ตอบได้ว่า ต้นได้ดาวมากกว่าตอง 2 ดวง ซึ่งคำตอบที่ได้สมเหตุสมผลกันเนื่องจาก 2 น้อยกว่า 7 นั่นเองค่ะ ข้อ 9 โจทย์มีอยู่ว่า ป้ามีแมวสีเหลืองและแมวสีเทารวมกัน 9 ตัว เป็นแมวสีเทา 4 ตัว เป็นแมวสีเหลืองกี่ตัว ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ ป้ามีแมวสีเหลืองและแมวสีเทารวมกัน 9 ตัว เป็นแมวสีเทา 4 ตัวนั่นเอง นักเรียนหยิบสีขึ้นมานะคะ สีฟ้าขีดเส้นใต้ตรงโจทย์กำหนดให้ จากนั้นนักเรียนหยิบสีดำขึ้นมานะคะ ขีดเส้นใต้ในส่วนที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าเป็นแมวสีเหลืองกี่ตัว ดังนั้นเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 9 ลบ 4 เท่ากับเท่าไร จากนั้นเรามาหาคำตอบกันสิคะว่า 9 ลบ 4 จะได้เท่ากับเท่าไรเอ่ย 9 ลบ 4 ได้เท่ากับ 5 นั่นเอง ดังนั้นเราจะตอบได้ว่าเป็นแมวสีเหลือง 5 ตัวนะคะ ข้อ 10 น้องอายุ 6 ปี พี่อายุ 8 ปี น้องอายุน้อยกว่าพี่กี่ปี นักเรียนหยิบสีฟ้าขึ้นมาค่ะ หยิบไม้บรรทัดขึ้นมาขีดเส้นใต้นะคะ ในสิ่งที่โจทย์ถาม ข้อนี้โจทย์กำหนดมาให้เราว่า น้องอายุ 6 ปี พี่อายุ 8 ปีนั่นเอง ขีดเส้นใต้ด้วยสีฟ้าในสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ และนักเรียนขีดเส้นใต้ด้วยสีดำในส่วนที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าน้องอายุน้อยกว่าพี่กี่ปี เราจึงนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 8 ลบ 6 เท่ากับเท่าไร ดังนั้นเมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้ว เราจะมาหาคำตอบกันนะคะว่า 8 เอาออกไป 6 เหลือ 2 นั่นเองนะคะ ในข้อนี้เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ เนื่องจากว่า 2 ของเราน้อยกว่า 8 เราก็จะตอบได้ว่าน้องอายุน้อยกว่าพี่ 2 ปีนะคะ ต่อมานักเรียนมาทำแบบทดสอบกับคุณครูเมย์ดูนะคะ ข้อแรก พี่มีกล้วย 9 ผล กินไป 3 ผล พี่เหลือกล้วยที่ยังไม่ได้กินกี่ผลเอ่ย จากโจทย์เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังต่อไปนี้นะคะ นักเรียนลองตอบคุณครูเมย์สิคะว่าประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้สามารถเขียนในรูปแบบใดคะกอไก่9ลบ1เท่ากับเท่าไร ขอไข่9ลบ2เท่ากับเท่าไร ขอควาย9ลบ3เท่ากับเท่าไร เก่งมากเลยนะคะ คำตอบก็คือ9ลบ3เท่ากับเท่าไรนั่นเอง
ข้อต่อไปข้อ 2 โจทย์มีอยู่ว่า แม่มีแตงโม 8 ผล มีส้ม 4 ผล แม่มีแตงโมมากกว่าส้มกี่ผล จากโจทย์ ส่วนที่โจทย์ถามคือข้อใด กอไก่ แม่มีแตงโม 8 ผล ขอไข่ แม่มีแตงโมมากกว่าส้มกี่ผล ขอควาย แม่มีส้มกี่ผล นักเรียนลองตอบกันดูสิคะว่า สิ่งที่โจทย์ถามคือข้อใด มากเลยนะคะนักเรียน ในข้อนี้ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ แม่มีแตงโมมากกว่าส้มกี่ผล สำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์หมดลงไปแล้ว พบกับคุณครูเมย์ใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ